พาไปดูเรื่องราวของการศึกษารากเหง้านะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันครับซึ่งแหล่งรวบรวมวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของคนกรุงในสมัยก่อนได้ถูกรวมมาไว้ในพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนะครับซึ่งปัจจุบันตกว่าหาดูได้ยากและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับพื้นที่รอบๆพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวนะครับกำลังจะถูกสร้างเป็นอาคารสูง 8 ชั้น ซึ่งอาจจะบดบังทัศนียภาพด้วยความเป็นห่วงของเจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับต่อเรื่องนี้จึงได้มีการบริจาคทรัพย์ส่วนตัวรวมทั้งมีการเรี่ยรายในส่วนที่ยังขาดเพื่อที่จะซื้อพื้นที่ส่วนนี้ไม่ให้ถูกแปรสภาพเป็นอาคารสูงติดตามได้จากรายงานครับ
วิถีชีวิตของผู้คนชาวบางกอกหรือคนกรุงเทพมหานครสมัยก่อน หลายคนคงได้ยินจากคำเล่าขานผ่านนวนิยาย บทละคร หรือในหนังสือต่างๆที่บรรยายถึงลักษณะวิถีชีวิตความเป็นอยู่ข้าวของเครื่องใช้ อาจมีภาพประกอบให้ชมบ้างประปราย แต่สำหรับใครที่อยากชมของจริงในกรุงเทพมหานคร มีพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกให้ผู้ที่สนใจได้มาเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกตั้งอยู่ใจกลางถนนเจริญกรุงเขตบางรัก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2547 ตามวัตถุประสงค์และความตั้งใจ ของรองศาสตราจารย์วราภรณ์สุรวดี อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัย ซึ่งนำบ้านและทรัพย์สินที่ได้รับมรดกจากมารดา มอบให้แก่สาธารณะ และนำมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลัง และผู้ที่สนใจได้ศึกษา
อาจารย์คิดว่าก่อนที่จะถึงศิลปะวัตถุ มันเป็นระดับคลาสสิก มันจะต้องสร้างตั้งแต่ชาวบ้านพื้นฐานขึ้นไปก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกให้เด็กของเราไม่รังเกียจพิพิธภัณฑ์ก่อน เพราะฉะนั้นเขามาดูจับได้มั่ง ดูผิดดูถูกมั่งก็ไม่มีเรื่องใช่ไหมเราก็ดูก็รู้จัก เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่ของประหลาด คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราน่าจะมา appreciate ได้ตั้งแต่นั่นเลย เด็กก็ดูเนี่ยมาดูปลาบางทีเดินมาแล้วมาดูปลาในบ่อ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์
ล่าสุดที่ดินข้างพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก ถูกเจ้าของที่ดินเดิมขายให้เอกชน และเตรียมแปรสภาพเป็นอาคารสูง 8 ชั้น ซึ่งเป็นที่หวั่นวิตกว่าจะเป็นการทำลายทัศนียภาพของพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกหรือไม่ ซึ่งรองศาสตราจารย์วราภรณ์ได้นำเงินส่วนตัวจำนวน 30 ล้าน มาใช้สำหรับการซื้อพื้นที่ดังกล่าว แต่ยังขาดอีกจำนวน 10 ล้านจึงมีการเรียรายเงินสำหรับผู้มีจิตศรัทธา คนละ 100 บาท เพื่อรวบรวมมาซื้อพื้นที่แห่งนี้เพื่อรักษาไว้
อยากจะประเมินใจว่าคนที่มาดูพิพิธภัณฑ์อาจารย์หรือคนที่ได้ข่าวเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรา เพราะว่าอาจารย์คำนวณดูละ100 บาท แสนเสียง แสนเคาะ แสนเคาะแสนเคาะก็10 ล้านก็พอดีแล้วนี่ไม่มีหนี้ก็พอแล้วทำอะไรเราก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยได้ใช่ไหมก็แปลว่ามีคนเนี่ยที่เข้าใจที่เห็นคุณค่าหรือเห็นว่าเมืองบ้านเมืองเราควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแสนคนก็พอแล้วคนเขาสงสัยอาจารย์มีเขาบอกเนี่ยเขาจะมีสงสัยอาจารย์อย่างนั้นบอกสงสัยก็ไม่เป็นไรสงสัยเขาก็ไม่ต้องให้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราแสนเสียงก็พอใจละ
ทั้งนี้เงินอีกจำนวน 10 ล้านบาท เริ่มมีผู้สนใจและให้ความสำคัญกับพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก โอนเข้ามาบ้างแล้ว ซึ่งก่อนวันที่ 2 กันยายนที่จะถึงนี้ หากได้จำนวนเงินครบ ก็จะนำเงินไปซื้อที่ดินด้านข้างพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกมารักษาไว้ เพราะพิพิธภัณฑ์ไม่ได้หมายถึงเพียงสิ่งของที่อยู่ภายในเท่านั้น แต่บรรยากาศด้านนอกและความทรงจำเก่าแก่ก็ต้องรักษาไว้เช่นกัน